สวัสดีครับกับผมนายเดมอน วันนี้ก็กลับมากับ Review เกมนะครับ โดยเกมนี้นะครับลงทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนะครับ นั่นก็คือ Ash Echoes Ash Echoes นะครับจะให้เราสวมบทเป็น director ของหน่วยซีดนะครับที่ทำหน้าที่วิจัยกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนโลก โดยเหตุการณ์ดังกล่าวถูกเรียกว่า Sky Rift นะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับก็เหมือนกับการที่โลกคู่ขนานนะครับได้ถูกเปิดขึ้น โดยการเปิดดังกล่าวนะครับ นอกจากทำให้ monster เข้ามาโจมตีแล้วนะครับเหล่าบุคคลจากต่างโลกก็ต่างพากันหลุดเข้ามาด้วย โดยตัวเอกเรานั้นก็มีโอกาสได้หลุดไปโลกอื่นเช่นกัน ก่อนที่จะกลับมายังโลกเดิมนะครับ ซึ่งตัวเรานั้นก็ต้องสืบหาว่าอะไรคือสาเหตุของการเกิด Sky Rift นี้ขึ้นมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ Ash Echoes นะครับเป็นเกมแนววางแผนแบบ Tactical Real Time นะครับ ซึ่งตัวละครของเราจะทำการโจมตีโดยอัตโนมัติ แต่ในฐานะที่ผู้ควบคุมนะครับ เรามีหน้าที่ของเราก็คือการจัดตำแหน่งแล้วก็การใช้ skill ซึ่งแต่ละตัวละครนะครับก็มีตำแหน่งในการทำ damage ไม่เท่ากันนะครับ เราสามารถลงตัวละครได้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ โดยมีการลงสนามเลย สี่ ตัว แล้วก็สำรองสองตัว
ここをもっと盛り上げましょう。
ตัวเกมจะตัดสินแพ้ก็ต่อเมื่อแท่นที่เราทำการป้องกันนะครับถูกทำลาย
ビートに合わせて。
แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับก็มีระบบธาตุเข้ามาเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ใช้เพื่อเป็นการแพ้ทางอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ใช้เพื่อทำปฏิกิริยาธาตุ เช่น หากคุณใช้ตัวละครสายฟ้าโจมตีพื้นที่ที่มีน้ำขังนะครับ
上等じゃないか。
ศัตรูที่อยู่บนน้ำทั้งหมดนะครับ จะติดสถานะ stun จากสายฟ้า หรือเมื่อคุณใช้สายฟ้าโจมตีบนพื้นที่ติดไฟนะครับ ก็จะเกิดระเบิดซ้ำนะครับ ซึ่งการที่เกมนี้นะครับไม่ปรับเรื่องแพ้ธาตุเข้ามานะครับทำให้เรามีความอิสระมากขึ้นนะครับในการจัดทีม
ご意見はありますか？今日お行きなさい。
ไม่ต้องมานั่งสนใจว่าตัวไหนจะแพ้ทางอะไร ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับที่ผมชอบมาก หลังจากที่ว่าเราเจอเกมแนวพวกแพ้ทางมานานครับ ด้านตัวละครนะครับ เกมนี้ก็จัดว่าทำออกมาสวยมาก
よーく見とけよ。
การเคลื่อนไหวลื่นไหลไม่เน้นตัวละครที่มีเพศไหนมากเกินไปนะครับ
命令は風よ。
มีตัวพอๆกันทั้งหญิงและชาย แล้วก็ทุกตัวนั้นมีเสียงพากย์ทุกตัวครับ
ポンコツが。
เกมนี้นะครับตัวละครต่ำสุดอยู่ที่ สี่ ดาว แล้วก็สูงสุด หก ดาวนะครับ
私の出番ですか？
ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้นะครับ ก็เปิดได้
大丈夫。
ห้า ดาวหลายรอบก็นึกว่าเกมนี้ rate ดีจังเลย ปรากฏว่าพอเปิดได้ หก ดาวถึงได้รู้นะครับว่าความเกลือมันมีจริง
ご意見はありますか？
ด้านการพัฒนาตัวละครนะครับ เกมนี้ก็มีเรื่องของการอัพ rank ตัวละคร แล้วก็มีการอัพดาวเมื่อได้ซ้ำนะครับ
この感覚、
แต่จะไม่มีการจัดการเรื่องของสวมใส่นะครับ
次のアルバムのインスピレーションになるかもしれません。
โดยของสวมใส่จะเป็นโฟกัสที่ทีมเลย นั่นก็คือเป็นการ์ดความจำครับ ที่เมื่อใส่แล้วนะครับ จะส่งผลให้ status ทั้งทีมเลย ทำให้เราไม่ต้องโฟกัสไปที่ตัวละครเยอะนะครับ ก็ถือว่าแหวกแนวพอสมควรอยู่ แต่ก็ง่ายกับผู้เล่นครับ ส่วนพวก dungeon ที่ไว้เก็บของอัพนะครับ ก็เป็นอีกส่วนที่ผมชอบคือลงรอบแรกรอบเดียวนะครับ แล้วก็รอบต่อมาสามารถ quick pass ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเล่นซ้ำครับ ด้านกาชาบ้างนะครับ อย่างที่พูดก่อนหน้าเลย คือตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้ ห้า ดาวบ่อย แต่จริงๆเกมนี้สูงสุดที่ หก ดาวครับ เพียงแต่ว่ามันไม่เคยโผล่มาเลยก็เลยคิดอย่างนั้น แต่ถึงแบบนั้นนะครับ ตัว ห้า ดาวก็ถือว่าเก่งอยู่ครับ อีกอย่างเราจะโฟกัสแต่ตัวละครอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าการพัฒนาทีมต้องอาศัยการ์ดความทรงจำด้วยเช่นกัน ทำให้เรียกว่าถ้าเราอยากจะเก่งอาจจะต้องเติมเยอะหน่อย เพราะว่าต้องกดทั้งสองอย่างครับ ต่อมานะครับ พูดถึงด้านกราฟิกบ้าง เพราะว่าเกมนี้นะครับมาจากเวอร์ชันพีซี
ご意見はありますか？
ด้วย
ここをもっと盛り上げましょ
ผมต้องบอกว่าเกมนี้จัดเต็มด้านสเปคมากครับ รองรับทั้ง Ray Tracing แล้วก็ดี
う。ご一緒させてください。
แอล เอส เอส ทั้งที่เกมเนี่ยมันวางแผนออกทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือ
ああ。
เพราะงั้นนะครับ ใครที่เล่น พี ซี ก็บอกได้เลยว่าเกมนี้ภาพออกมางามมากครับ
怪我。
แล้วก็มีออปชันเยอะครับ แต่ถึงเปิด Ultra ก็ไม่ได้กินสเปคเยอะครับ
私の出番です。ビートに合わせて。
สรุปนะครับ Ash Echoes นะครับ เป็นเกมแนว Tactical ที่ทำออกมาดีมากในด้านกราฟิกแล้วก็ gameplay รวมถึงการออกแบบตัวละครอีกด้วย ซึ่งด้านเนื้อเรื่องนะครับ ก็มีเสียงพากย์ให้ตลอดทำให้เกมมีอรรถรสมากขึ้น
上等じゃないか。
แถมรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ
そろそろ本気を出すよ。
โดยรวมนะครับ เกมนี้เล่นได้สนุกมาก เพียงแต่ว่าต้องทำใจเล็กน้อยกับระบบกาชาที่ว่าไม่ออกให้ง่ายๆนะครับ
ご意見はありますか？
ตรงนี้หากรับได้ก็เล่นได้เพลินๆครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ
今日、
เกมนี้ก็มีโค้ดฟรีอยู่
お行きなさい。
แต่เกมจะแยกโซนนะครับ ผมจะฝากโค้ดไว้ด้านล่าง แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
蝶舞う。